ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ลึกลับหลอน
บอยเดินเข้าสู่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเป็นวันแรก เขารู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะพยายามทำให้ตัวเองดูสงบนิ่ง แต่ภายในใจกลับตื่นเต้นและระแวง ห้องเก็บศพนั้นถูกปกคลุมด้วยความเงียบสงัด มีเพียงเสียงของรองเท้าที่กระทบกับพื้นกระเบื้องเท่านั้น ที่ดังสะท้อนเข้ามาในหูของบอย แสงไฟสีขาวจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ติดอยู่บนเพดาน สะท้อนกับผนังสีขาวของห้อง สร้างบรรยากาศที่หนาวเย็น และเหมือนกับว่ามีสายตาลึกลับ คอยเฝ้ามองเขาอยู่ทุกย่างก้าว หัวหน้าของบอย ชายวัยกลางคนที่ชื่อว่าชาญ พาบอยเดินดูรอบๆห้องเก็บศพ ชาญเป็นคนที่มีท่าทางสุขุมและเยือกเย็น เขามีผมสีเทาและสวมแว่นตาที่ทำให้ดูน่าเกรงขาม ชาญแนะนำบอยให้รู้จักกับเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการศพ บอยมองดูตู้แช่ศพที่เรียงรายอยู่ในห้อง ซึ่งแต่ละตู้มีป้ายชื่อและหมายเลขระบุอย่างชัดเจน นี่คือตู้แช่ศพ แต่ละตู้จะมีศพที่เราต้องดูแลและจัดการ คุณต้องทำความสะอาดและตรวจสอบสภาพของศพทุกวัน ชาญกล่าวเสียงเรียบ บอยพยักหน้า และพยายามทำความเข้าใจกับหน้าที่ที่ต้องทำ เขารู้สึกถึงกลิ่นจางๆของสารเคมีที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องเก็บศพ ซึ่งทำให้บรรยากาศในห้องดูยิ่งหนาวเย็น และอึมครึมยิ่งขึ้น ชาญพาบอยไปดูโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องมือต่างๆ รวมถึงสารเคมีที่ใช้ในการรักษาศพให้ไม่เกิดการเน่าเปื่อย นี่คือตู้เครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำงาน คุณต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานทุกอย่าง และต้องระมัดระวังในการจัดการกับสารเคมีเหล่านี้ ชาญเตือน บอยพยักหน้าอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความหนักใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แม้ว่าเขาจะฟังคำแนะนำของชาญด้วยความตั้งใจ แต่ก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกกลัวออกจากใจได้ ทุกครั้งที่เขามองไปที่ตู้แช่ศพหรือโต๊ะทำงาน ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น หลังจากที่ชาญพาบอยไปดูสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จแล้ว เขาก็ให้บอยลองฝึกใช้เครื่องมือและทำความสะอาดตู้แช่ศพ บอยเริ่มลงมือทำงานด้วยความระมัดระวัง และค่อยๆเรียนรู้ไปทีละขั้นตอน บอยพยายามทำตัวให้คุ้นเคยกับงานและสถานที่ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวและระแวงยังคงอยู่ในใจ เขาพยายามทำงานให้ดีที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกกลัวที่มีต่อห้องเก็บศพออกไปได้ เมื่อเวลาผ่านไป บอยเริ่มรู้สึกเหนื่อยและต้องการพักผ่อน แต่เขาก็ยังคงทำงานต่อไป ชาญเห็นความตั้งใจของบอยและให้กำลังใจเขา อย่ากลัวไปเลย คุณจะคุ้นเคยกับงานนี้ในไม่ช้า แค่ตั้งใจทำงานและเรียนรู้ไปเรื่อยๆ บอยรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น เขารู้ว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัวและทำความคุ้นเคยกับงานใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังและเฝ้าระวังอยู่เสมอ คืนแรกที่บอยต้องทำงานกลางคืน มาถึงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะรู้สึกกังวลใจมากแค่ไหน แต่เขาก็รู้ว่าต้องทำตามหน้าที่ บอยเดินเข้ามาในห้องเก็บศพ ในเวลาที่ทุกคนส่วนใหญ่กำลังนอนหลับสนิท ความเงียบสงัดของยามดึกทำให้ทุกเสียงที่เกิดขึ้นในห้องเก็บศพนั้น ดูจะดังเกินความจริง บอยรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูกของเขา แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ยังคงส่องสว่างอยู่ แต่ในตอนกลางคืน มันกลับให้ความรู้สึกที่แปลกและไม่คุ้นเคย บอยหยุดอยู่หน้าตู้แช่ศพพลางหายใจลึกๆ เพื่อรวบรวมความกล้า จากนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่เดินเข้ามาใกล้ เขาหันไปพบกับวีระ เจ้าหน้าที่เก่าที่มีประสบการณ์มากกว่า วีระเป็นชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าคมเข้มและท่าทางสุขุม เขาสวมเสื้อกาวสีขาวที่ดูคุ้นเคย และถือแฟ้มเอกสารอยู่ในมือ สวัสดี บอยใช่ไหม วีระถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ใช่ครับ ผมบอยครับ บอยตอบกลับด้วยความเคารพ ดีแล้วที่เจอกันในคืนนี้ ผมมาที่นี่เพื่อแนะนำและช่วยเหลือคุณในการทำงานเวรกลางคืน วีระกล่าวพร้อมกับยิ้ม บอยรู้สึกอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย ที่มีคนมาอยู่เป็นเพื่อนในคืนแรกของการทำงานเวรกลางคืน วีระเริ่มพาบอยเดินไปดูรอบๆห้องเก็บศพ และแนะนำการทำงานในเวลากลางคืนอย่างละเอียด ในเวลากลางคืน งานหลักของเราคือการตรวจสอบศพและทำความสะอาด เราต้องระมัดระวังในการจัดการกับศพและรักษาความสะอาดของสถานที่นี้ให้ดี วีระอธิบาย บอยฟังคำแนะนำของวีระอย่างตั้งใจ เขารู้สึกว่าการทำงานในเวลากลางคืนอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ในคืนถัดมา บอยต้องทำงานเวรกลางคืนอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้รับคำแนะนำและความช่วยเหลือจากวีระในคืนแรก บอยรู้สึกอุ่นใจขึ้นเล็กน้อยที่มีคนที่มีประสบการณ์มาช่วย แต่ความรู้สึกกลัวและระแวงยังคงอยู่ในใจ บอยเดินเข้าไปในห้องเก็บศพด้วยความรู้สึกกังวล แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ส่องสว่าง สร้างเงาแปลกๆ บนผนังสีขาว บรรยากาศในห้องเงียบสงัดและเย็นยะเยือก ทำให้บอยรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน วีระก็เข้ามาในห้อง พร้อมกับกาแฟถ้วยหนึ่งในมือ เขายิ้มให้บอยแล้วนั่งลงที่โต๊ะทำงาน คืนนี้ไม่มีอะไรต้องทำมาก คุณอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้น วีระพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น บอยพยักหน้าและยิ้มรับคำพูดของวีระ แต่เขายังรู้สึกกังวลอยู่ วีระสังเกตเห็นความกังวลในสายตาของบอย จึงถามว่า คุณดูเหมือนจะมีอะไรในใจหรือเปล่า บอยสูดหายใจลึกก่อนที่จะตอบ ผมยังคงรู้สึกกลัวห้องนี้อยู่ครับ วีระหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ผมก็เข้าใจ มันไม่ง่ายที่จะทำงานในที่แบบนี้โดยไม่รู้สึกกลัว บอยยิ้มเล็กน้อย แต่ในใจยังคงมีความระแวงอยู่ ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้คุณฟัง บอยกลืนน้ำลายแล้วพยักหน้า เขารู้ว่าการฟังเรื่องเหล่านั้นอาจทำให้เขารู้สึกกลัวมากขึ้น แต่เขาก็อยากรู้ มีคืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงคนพูดจากห้องเก็บศพตอนกลางดึก ผมเดินเข้าไปดู แต่ไม่พบใครเลย เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับมีคนพูดกันอยู่ข้างใน ผมรู้สึกหนาวเยือกเข้าไปในกระดูก บอยฟังด้วยความสนใจ แต่ก็รู้สึกขนลุกที่ได้ยินเสียงเล่าเรื่องดังกล่าว เขารู้สึกว่ามีลมเย็นผ่านเข้ามาในห้อง ทำให้เขาหนาวสะท้านไปทั้งตัว วีระเล่าต่ออีกครั้งหนึ่ง ผมต้องจัดการกับศพที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง ขณะทำการตรวจสอบ ผมเห็นศพนั้นขยับเล็กน้อย เหมือนกับว่ามีชีวิต ผมพยายามคิดว่าเป็นเพียงความหลอนของผมเอง แต่เหตุการณ์นั้นก็ยังคงทำให้ผมรู้สึกกลัวจนถึงวันนี้ บอยรู้สึกหนาวเยือกไปทั่วร่าง ความกลัวที่มีอยู่ในใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขามองไปรอบๆห้องเก็บศพ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพัด หรือเสียงเงียบสงัดในห้อง เขาก็จะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด วีระเห็นความกลัวในสายตาของบอย และยิ้มเล็กน้อย ไม่ต้องกลัวไป ทุกอย่างที่ผมเล่าเป็นเพียงประสบการณ์ส่วนตัว มันอาจจะเป็นเพียงความบังเอิญ หรือความคิดที่เกิดขึ้นในยามดึก แต่บอยไม่สามารถสลัดความรู้สึกกลัวออกจากใจได้ ในคืนถัดมา บอยมาทำงานในห้องเก็บศพ ด้วยความรู้สึกระแวงมากขึ้นกว่าเดิม และแล้วเรื่องราวที่วีระเล่าให้ฟัง ก็เกิดขึ้นกับเขา ในขณะที่บอยพยายามทำงานให้เสร็จเร็วๆ เขากลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ มาจากมุมห้อง เสียงนั้นเหมือนเสียงคนพูดคุยกัน แต่ไม่ชัดเจน บอยพยายามฟังให้ชัด แต่เสียงนั้นกลับหายไป เมื่อเขาพยายามหาต้นตอ บอยรู้สึกว่าตนเองกำลังถูกทดสอบ ความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเพียงจินตนาการ หรือเป็นเรื่องจริง บอยพยายามทำใจให้สงบและทำงานต่อไป ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหยุดทันที เสียงนั้นเหมือนเสียงของบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้องเก็บศพ บอยหันไปดู และพบว่าตู้แช่ศพหนึ่งตู้กำลังเปิดออกช้าๆ เขารู้สึกถึงความหนาวเยือกที่แผ่ออกมาจากตู้แช่ศพนั้น บอยพยายามคิดว่าเป็นเพียงลมที่พัดผ่าน แต่ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจทำให้เขาไม่สามารถหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลได้ เมื่อบอยมองเข้าไปในตู้แช่ศพ เขาเห็นร่างของศพที่อยู่ในนั้นขยับเล็กน้อย ความตกใจทำให้เขาก้าวถอยหลัง ความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นทำให้บอยรู้สึกเหมือนว่าห้องเก็บศพทั้งห้องกำลังหายใจ และเคลื่อนไหวรอบตัวเขา บอยหายใจลึกๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ แต่ภาพของศพที่เคลื่อนไหว และเสียงกระซิบที่ยังคงดังอยู่ในหัวทำให้เขารู้สึกไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่ถึงแม้ว่าบอยจะกลัวมากเพียงใด เขาก็รู้ว่าต้องทำหน้าที่ให้เสร็จ บอยรวบรวมความกล้าหาญและเริ่มจัดการกับงานที่ต้องทำต่อไป บอยพยายามทำงานให้เสร็จ โดยไม่คิดถึงความกลัวที่มีในใจ แม้จะรู้สึกหวาดระแวงทุกครั้งที่ต้องเข้าไปในห้องเก็บศพ แต่เขาก็รู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับมัน ความรู้สึกกลัวเริ่มลดลงเมื่อเขาตระหนักว่าความกลัวนั้นเป็นเพียงความคิดในใจของเขาเอง วันที่ต้องส่งศพมาถึง บอยรู้สึกกดดันมากขึ้น เมื่อรู้ว่าวันนี้เขาต้องรับผิดชอบในการจัดการศพให้เรียบร้อย ภายในใจเขายังมีความระแวงและกลัว จากเรื่องราวที่เขาได้เจอ ความคิดถึงเรื่องผี และเหตุการณ์ลึกลับในห้องเก็บศพ ยังคงคอยวนเวียนในใจเขา เมื่อบอยเดินเข้ามาในห้องเก็บศพในตอนเช้า เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เงียบสงัดและหนาวเยือก ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ แต่ความรู้สึกกลัวและระแวงยังคงอยู่ในใจ หัวหน้าเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารในมือ เขาบอกบอยว่า วันนี้คุณต้องจัดการส่งศพนี้ให้เรียบร้อยนะ นี่คือเอกสารของวีระ เจ้าหน้าที่เก่าที่เคยทำงานที่นี่ บอยรู้สึกหนาวเยือกในทันทีที่ได้ยินชื่อวีระ ความคิดในใจเขาหยุดชะงัก เขามองดูเอกสารในมือหัวหน้า แล้วรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที หัวหน้าเห็นบอยทำท่าทางแปลกๆ ก็ถามว่าคุณมีอะไรหรือเปล่า บอยกลืนน้ำลาย และตอบด้วยเสียงสั่นไม่ครับ ไม่มีอะไรครับ แล้วรับเอกสารมาอ่าน เมื่อเห็นชื่อและข้อมูลของวีระในเอกสาร บอยถึงกับยืนตัวแข็ง ความตกใจและความกลัวพุ่งขึ้นมาในใจ เขามองไปที่ตู้แช่ศพที่อยู่ตรงหน้า ตู้ที่เขาต้องเปิดเพื่อจัดการศพของวีระ มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อเขาเอื้อมไปเปิดประตูตู้ ภายในตู้แช่ศพเย็นเยือก จนสามารถสัมผัสได้ถึงความหนาวเยือก เมื่อเปิดประตูตู้ บอยเห็นร่างของวีระนอนอยู่ในนั้น ใบหน้าของวีระดูสงบ แต่ความรู้สึกขนลุกที่บอยรู้สึกกลับทวีความรุนแรงขึ้น ความรู้สึกขนลุกและตกใจทำให้บอยทำงานอย่างระมัดระวัง เขารู้สึกถึงเงาที่เคลื่อนไหวในมุมต่างๆของห้อง เหมือนกับมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขา เมื่อบอยจัดการศพของวีระเสร็จเรียบร้อย เขารู้สึกว่าการที่วีระมาช่วยเหลือ และให้คำแนะนำเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก บอยตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง ด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายอย่างมาก หัวของเขารู้สึกหนัก และร่างกายร้อนเหมือนมีไฟลุกอยู่ภายใน เขาพยายามลุกขึ้นจากเตียง แต่ความอ่อนล้าก็ทำให้เขาต้องนอนลงอีกครั้ง เมื่อรู้สึกว่าอาการของตนเองหนักเกินกว่าจะฝืนไปทำงานได้ บอยจึงโทรไปบอกหัวหน้าว่าตนเองป่วย และต้องขอลางาน หัวหน้าเข้าใจ และบอกให้บอยพักผ่อนให้เต็มที่ หายดีแล้วค่อยกลับมาทำงาน บอยรู้สึกขอบคุณ แต่ในใจก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับงานที่ทิ้งไว้ บอยใช้เวลานอนพักที่บ้าน1 สัปดาห์ ในช่วงเวลานั้นเขามีเวลามากมายที่จะคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเก็บศพ ความรู้สึกกลัวและระแวงยังคงอยู่ในใจ แม้จะอยู่ในบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย แต่เขาก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกเหล่านั้นออกไปได้ เมื่อบอยกลับมาทำงานอีกครั้ง เขาได้รับการต้อนรับจากเพื่อนร่วมงานที่รู้สึกโล่งใจที่เขาหายดี บอยเดินเข้าสู่ห้องเก็บศพด้วยความรู้สึกใหม่ เขาเริ่มตระหนักว่าวีระไม่ได้มาร้าย แต่กลับมาเพื่อเตือน และให้คำแนะนำในการทำงาน บอยเริ่มทำงานด้วยความมั่นใจและไม่กลัวอีกต่อไป เขารู้สึกว่าตนเองได้รับประสบการณ์และความรู้จากวีระ ความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อวีระทำให้บอยมีความกล้าและความแข็งแกร่งในการทำงาน